อิชิอิควรไปต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลไทยที่หนึ่งในใจนะครับ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเส้นทางของเรากับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ได้ยุติลงเพียงเท่านี้ และแน่นอนในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายของใครหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา พี่อุ้มธีราทร พี่ตังสารัต พี่เจชนาทิพย์ รวมถึงนิวพีรดลนะครับ แต่แน่นอนครับ การแข่งขันครั้งนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ เริ่มกันที่ข่าวร้ายก่อนเลย สำหรับข่าวร้ายนะครับ คือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทีมชาติไทยเราไม่ได้ไปต่อนะครับ ในรอบต่อไป แต่ในส่วนของข่าวดีครับ การตกรอบครั้งนี้น่าจะทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนตื่นนะครับ และหันมาใส่ใจปัญหากันมากขึ้น ซึ่งต้องยอมรับตามตรงนะครับ ว่าข้อผิดพลาดของอิชิใหญ่ๆเลย คือเรื่องการตัดสินใจนะครับ ทั้งการเลือกตัวผู้เล่น รวมถึงเปลี่ยนตัวในจังหวะสำคัญสำคัญชี้เป็นชี้ตายที่ไม่เด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกส่งกฤษดากาแมนในตำแหน่งกองหลัง ต้องชื่นชมก่อนเลยนะครับ ว่ากฤษดาในทัวร์นาเมนต์นี้ทำได้ดีจริงๆ จังหวะการอ่านเกม บิวอัพจากหลังขึ้นมาหน้านะครับ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่า จุดอ่อนของกฤษดานะครับ ที่เราเห็นมานักต่อนักแล้ว ปัญหาจริงๆเขาคือลูกกลางอากาศครับ ซึ่งเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ จากจังหวะเสียจุดโทษในนัดที่พบกับจีน จังหวะในการเทคตัวขึ้นไปหม่งนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะต้องพยายามไปหมด ทำให้เราลุ้นไปด้วยนะครับ ทุกอย่างมันดูไม่ธรรมชาติไปหมดเลยนะครับ ในการเทคตัวนะครับของกฤษดา และยิ่งจังหวะที่โดนจีนตีเสมอนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็เสร็จสงครามกลางอากาศของจีนหมดเลย แต่ก็ยังไม่เลือกส่งหลังอาชีพลงมานะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ไหนจะการเปลี่ยนตัวสันติภาพจันหง่อมนะครับ ซึ่งเป็นแบ็คขวา เอามาเล่นแทนปีกธรรมชาตินะครับ ซึ่งไทยเราต้องการเกมรุกอยู่ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นการคิดผิดหรือคิดถูก และยังไม่รวมการส่งพีรดลที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นในลีกนะครับ มาอีก ในส่วนของพีรดลในการติดทีมชาตินะครับ อาจจะไม่ได้เป็นข้อสงสัยมาก เนื่องด้วยอิชินะครับ เป็นคนที่ชื่นชอบในวิธีการเล่นของพีรดลอยู่แล้ว และก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เข้าใจระบบของอิชิดีที่สุดคนหนึ่ง ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการซิตี้ ทางบุรีรัมย์เอง รวมถึงทีมชาติไทยนะครับ บวกกับระยะเวลาในการเตรียมทีมที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้ที่เหตุผลที่ต้องติดชื่อพีรดลมาไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ แต่ในเกมแรกครับ เห็นแล้วว่าการล้างสนามของพีรดลนะครับ ส่งผลพอสมควร แต่ก็ยังเลือกที่จะใช้ในเกมต่อมาที่พบกับสิงคโปร์อยู่ แต่ผมกลับเสียดายในรายของธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ ที่ถูกตัดชื่อออกไป แน่นอนครับบทบาทของธีรศักดิ์กับการท่าเรือนะครับไม่ใช่ตัวจริงอยู่แล้ว แต่เขามักเป็นสำรอง super sub ที่สามารถลงไปเปลี่ยนเกมได้นะครับลงมาแล้วแผงฤทธิ์ได้ตลอดมันเหมือนเป็น timing ของเขาอะครับ ในสถานการณ์ที่เราต้องการประตูให้ได้มากที่สุดเนื่องจากเกมกับสิงคโปร์นะครับลูกได้เสียมีผลต่อเรามากๆที่จะเป็นโอกาสชี้เป็นชี้ขาดนะครับในการเข้ารอบของทีมชาติไทย แต่ธีรศักดิ์ครับกลับถูกตัดชื่อออกใน list ยี่สิบสาม คนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆแต่เลือกที่จะเก็บเซนเตอร์แบ็กไว้ถึงห้าคนด้วยกันกับสถานการณ์ที่เราจะต้องยิงประตูสิงคโปร์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถึงแม้จะยังไงก็แล้วแต่มันผ่านมาแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจอิชิกันต่อไปครับแต่เชื่อว่าทัวร์นาเมนต์นี้คงเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ๆสำหรับแกเลย และถ้าถามว่าอิชิควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผมก็บอกได้เลยครับว่าควรไปต่อ ถึงแม้ท่านนายกเศรษฐาจะบอกว่าอยากเห็นการใช้บริการโค้ชคนไทยนะครับให้พาบอลไทยไปบอลโลกให้ได้ แต่ผมก็ยังไม่เห็นใครเหมาะสมที่จะมาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้นะครับยังไงก็คงต้องเป็นอิชิต่อไป ผมเชื่อและ support อิชินะครับยังไงอิชิก็ต้องทำต่อ แต่หน่วยงานต่างๆนะครับหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องมีส่วนร่วมในส่วนนี้ด้วย ผมเห็นด้วยนะครับกับการที่มีข่าวว่าจะเพิ่มลีก ยู ยี่สิบสาม นะครับไม่ว่าปีนี้หรือจะเป็นปีหน้านะครับ ให้นักเตะไทยได้มีเวทีในการพิสูจน์ฝีมือนะครับ และที่สำคัญเรายังต้องวางระบบรากฐานฟุตบอลไทยใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม รวมถึงหารือกับสโมสรต่างๆนะครับให้การเปิดรับอะคาเดมี่มากขึ้น เงินสนับสนุนต่างๆครับ ที่สำคัญที่สุด ควรไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าจะเป็น Japan Way ก็ต้อง Japan Way ทั้งชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม ที่กำลังหาโค้ชอยู่ รวมถึง ยู สิบเจ็ด ที่กำลังวางแผนในขณะนี้อยู่ด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องให้สิทธิ์อิชิเต็มๆ อาจจะดึงผู้ช่วยจากญี่ปุ่นมาไหม หรือโค้ชกองหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ จะเป็นตำนานทีมชาติก็ได้หรือจะดึง import มาจากญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับ พูดถึงกองหน้าแล้วตัวแทนธีรศิลป์ทุกวันนี้นะครับผมว่าก็เริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆทั้งสุภชัยนะครับ ที่ถึงแม้ทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะทำได้ไม่โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพและสัญชาตญาณกองหน้าของเขานะครับถ้ามีใครมาคอยแนะนำหรือว่าสร้างสมประสบการณ์นะครับ หรือว่าอาจจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกต่างประเทศหน่อย หรือมีอาจารย์มาคอยแนะนำนะครับผมเชื่อว่าสุภชัยก็จะเป็นกองหน้าอีกหนึ่งคนที่ดีได้ ในส่วนของปรเมศนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย กองหน้าคนนี้นะครับ ครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับ กับทีมชาติไทยในตอนนี้ ทั้งร่างกาย เบสิก ทักษะ และการตัดสินใจต่างๆนะครับ เก็บประสบการณ์อีกหน่อยนะครับ ผมว่าคนนี้แหละจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยคนต่อไป ไหนจะยังมีธีรศักดิ์เผยพิมายกับยศกรนะครับ ที่พัฒนามาตามลำดับ ตัวแทนธีรศิลป์ทุกวันนี้นะครับ ก็เริ่มจะทยอยเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ อาจจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปหน่อยนะครับ กับดาวรุ่งหลายๆคน ที่ค่อยๆยกระดับตัวเองนะครับ ก้าวขึ้นมา step by step แต่ตำแหน่งที่น่าห่วงเลยนะครับ คือตำแหน่งแบ็กซ้าย แน่นอนว่าบอลโลกครั้งนี้นะครับ จะเป็นสมัยสุดท้ายของพี่อุ้มธีราทรแล้ว แต่ปัจจุบันนะครับ พี่อุ้มอายุ สามสิบสี่ แล้ว เรายังหาตัวแทนใครไม่ได้เลย ทั้งที่จริงๆแล้วเราควรหาตั้งแต่พี่อุ้มจะอายุเข้าเลข สามสิบ หรือ สามสิบ ต้นๆแล้ว รู้เลยครับว่ามันยาก กับมาตรฐานที่พี่อุ้มสร้างมานะครับ แล้วเราจะต้องรออีกถึงเมื่อไหร่ล่ะครับ แทนที่จะค้นหาตั้งแต่เนิ่นๆ เอามาซ้อม เอามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ถึงเวลาที่พี่อุ้ม retire นะครับ จะได้พร้อมใช้งาน ถึงเวลาตอนนี้นะครับ มันก็สายไปแล้ว ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวแทนพี่อุ้มนะครับ จะต้องสร้างในอีกกี่ปี และเมื่อไหร่นะครับ ที่เราจะวางใจในส่วนนี้ได้ เชื่อว่าในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ที่กำลังจะมาถึงโอกาสของผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ น่าจะได้ถึงเวลาของเขาแล้วล่ะ ถึงเวลาสร้าง New Gen ที่แท้จริง ผลักดันมาจากทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดี ชนภัทรบัวพันธ์ ทรงวุฒิไข้ควรนะครับ สาม เซนเตอร์แบ็กจากชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ที่ควรเอามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับชุดใหญ่ คคนะคำยก ชิสนุพงษ์โชติ เอราวันกานิเย่ วาลิชชูทอง ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ยศกรบุรพา รวมถึงธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ ผู้เล่นเหล่านี้นะครับ ก็ควรที่จะถูกผลักดันมาจากชุด ยู ยี่สิบสาม ได้แล้ว รวมถึงผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ที่อาจจะโชว์ฟอร์มดีในลีกนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองเนื่องด้วยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญนะครับ ที่อิชิได้บอกไว้ เลยต้องใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ และเคยร่วมงานกับอิชิมาก่อนนะครับ ซึ่งคิดว่าทัวร์นาเมนต์หน้านะครับ ผู้เล่นเหล่านี้อาจจะ comeback มาก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ที่ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเจลีกมาแล้ว ยึดตัวจริงได้บางนัดนะครับ รวมถึงเป็นสำรองนะครับ ที่เปลี่ยนเกมลงมา แล้วก็ถือว่าโชว์ผลงานกำลังพัฒนาไปใน step ของตัวเองนะครับ ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าด้วยความพร้อมของเอกนิษฐ์นะครับ match fit รวมถึงความกระหายนะครับ และปมในใจที่อยากจะลบแผลตรงนี้นะครับ ผมว่าเอกนิษฐ์เนี่ยพร้อมแล้วที่จะกลับมาทีมชาติไทยนะครับ รวมถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ผมว่าก็น่าจะถึงเวลาของกันแล้วนะครับ ร่างกายตอนนั้นนะครับ ถึงเวลาตอนนั้นน่าจะพร้อมเต็มที่แล้ว รวมถึงวรชิตครับที่เราจะต้องหาตำแหน่งตัวแทนเมสซี่เจอย่างจริงจังนะครับผมเชื่อว่าวรชิตเนี่ยการอยู่กับโค้ชอ้นนะครับโค้ชอ้นรู้วิธีการใช้งานถ้าอิชิสามารถเอามาต่อยอดตรงนี้ได้นะครับ เพิ่ม weight training เลยเพิ่มฟิตเนสให้เขานะครับมีโค้ชฟิตเนสแล้วผมเชื่อว่าวรชิตนะครับถ้าอยากจะก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งอย่างจริงจังนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ต้องมาแล้วแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นครับว่า เฮ้ยที่ทุกคนแฟนบอลคิดมานี่ผิดหมดเลยถึงเวลาของเขาแล้วครับกับการแก้ปมนะครับวรชิตกับทีมชาติไทย หรืออาจจะเป็นอัครพงศ์นะครับที่ฤดูกาลนี้ทำได้ดีมากๆนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองในนามทีมชาติสักทีเรียกมาซ้อมนะครับกับทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงไปเล่นนะครับผมเชื่อว่าอัครพงศ์นะครับในชิงแชมป์อาเซียนเขาอาจจะกลับมาเกิดก็ได้ รวมถึงกรวิทย์ ทะสาครับคนนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวรุกทีมชาติไทยนะครับที่อิชิอาจจะรู้วิธีการใช้งานนะครับผมเชื่อว่ากรวิทย์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญของทีมชาติไทยได้เหมือนกัน และที่สำคัญเลยนะครับที่อยากให้เพิ่มเติมมากๆคืออยากให้เพิ่มเติมในส่วนของลูกตั้งเตะ set play open play ต่างๆนะครับรวมไปถึงการทุ่มไกลก็ดี ที่บางครั้งนะครับตื้อๆตันๆอาจจะเป็นจังหวะชี้ขาดของเกมทีมชาติไทยได้เลย เพราะหมดจากยุคพี่อุ้มธีราทรไปนะครับก็มองไม่เห็นอีกเลยนะครับว่าใครจะเป็นคนเล่นลูกนิ่งคนต่อไปไม่ว่าจะเตะมุมเองฟรีคิกเอง crossing ที่กดดันแนวรับคู่แข่งได้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆรายละเอียดนี้นะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับเกมรุกทีมชาติไทยหรืออาจจะเป็นสูตรฟรีคิกนะครับ สูตรสำเร็จต่างๆนะครับที่มันจะเป็นจังหวะเล็กๆน้อยๆจะสามารถตัดสินเกมได้เลยนะครับทันที และสำหรับเพื่อนๆทุกคนล่ะครับอยากเห็นทีมชาติไทยเป็นอย่างไรนะครับในรูปแบบหลังจากนี้ ช้างศึก New Gen ที่เพื่อนๆตามหานะครับจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วใครจะมาเป็นโค้ช ยู ยี่สิบสาม นะครับอยากให้เป็นแนวทางญี่ปุ่นเหมือนกันไหมหรือเอาไทยแก้ขัดไปก่อนก็เหมือนเดิมนะครับวนลูปอยู่แค่เดิมหรือว่าจะเป็นต่างชาติสเปนซึ่งแนวทางมันก็จะไม่สอดคล้องกันนะครับผมอยากให้ทีมชาติไทยนะครับโค้ชทุกรุ่นเลยลองมานั่งจับมือคุยกันครับ และดูว่าเราจะส่งผลแนวทางในการยกระดับทีมชาติไทยไปในรุ่นสู่รุ่นยังไงได้บ้าง ยู สิบเจ็ด จะต่อยอดไปใน ยู สิบเก้า ยังไง ยู สิบเก้า จะผลักดันไปใน ยู ยี่สิบสาม ได้ไหม แนวทางใครจะสามารถต่อยอดไปในชุดต่อๆไปได้บ้างอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับคิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ